กับแกล้มหนูหมดก่อนไวน์จ้ะ ยังอยู่สองตอน ไวน์ยังยังอยู่ มาจ้ะมา
One, two, three, come on!
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับหนูอีกแล้วจ้า มื้อนี้หนูสิพามากินยำสามรส ยำรสแซ่บเนาะจ้ะเนาะ เผ็ดเผ็ด โอ้ย แซ่บหลายจ้า มื้อนี้คืออยากกินอิหยังที่แบบเผ็ดเผ็ดรสจัดเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมา มันก็สิมีกุ้ง มีปลาหมึก แล้วก็มีลูกชิ้นปลาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย มันคือไกลหนูแท้ เออ ส่วนหนูสิหามุมกล้องได้เด้นี่ พามากินข้างนอกจ้ะ แมงวันก็ โอ้ย พี่น้องก็บินลืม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 อยู่ <coughs> พากันมาตบแมงวันนำกันจ้ะ มาจ้ะมา รสเด็ดอีหลีเด้
Oh, I cannot drive my bike. Oh,
ออกมานั่งเป็นหมู่ลูกจ้ะ
The grass.
ผักก็จะมีสลัดอย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เสียงบ่มี
Oh. Oh.
แซ่บหลายจ้ะ
That was a huge fly. I should kill next time.
กุ้ง
Mom?
กุ้งเด้งๆ ปลาหมึก ปลาหมึกบ่เหนียวจ้ะ ปลาหมึกแบบว่า กรุบกรุบ เวลาหยำแซ่บ ย่างซุยกล่อง สวัสดีครับยัง
No, I'm going to kill that big massive fly.
ลูกหนูไปหาฆ่าแมงวัน
What's here?
I see it.
น้ำยำ
Oh.
เปรี้ยว หวาน ออกเค็มนิดๆ ว้าย ไปไกลๆ แมงวัน สารพัดทั้งหน้า
Oh. Oh. I will get you. Don't eat mommy dinner. Wait, oh, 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 huge close one.
ใครครับ Can mommy get more tissue, please?
Okay. One tissue.
Not much, just two piece.
Okay.
Thank you so much. สมัยจะเอากระดาษไม่ลายแต่เอาสองอัน <coughs> สองแผ่นกับพ่อบอกเสือไม่เห็นเจ็ดแผ่นบ่นะใส่ดูเนาะ <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บจ้า พุ้นน่ะเบิ่งปลาหมึก ปลาหมึกโตซ้ำนี่ได้จ้ะ ซ้ำฝ่ามือ หนูเอามายำโตหนึ่ง
Yeah. Oh, Mom, I'm sorry, I get you free.
It's okay.
Mom, I get this. I get.
อันนี้แค่กับแกล้มเด้อจ้ะ ข่าวโควิดจ้ะ มามามา
Yeah.
สุดยอด กันกับไวน์แดงละ โอ้ย ไมค์หนูอยู่ไส
Whoa. I like
ลูกหนูไปหาจอบขานแมงวัน อุ้ย เผ็ด บักพริกสดประมาณ 15 เม็ดจ้ะ พริกแดง พริกสดแดง ใครไม่เอา
Mom, they land on the fan before. Can you make a big brown fan?
แซ่บจ้ะ
I cannot skipping rope up there. I cannot reach that thing up high.
หนูว่ากล้องหนูเอียง สามมัน
How many bugs that got? How many? One, two, three, four. Only four. What? I see him so quick. Oh. I'm gonna kill you. Ready? See. How did landed?
อืม
Whoa.
เผ็ดจ้ะ แต่แซ่บ
You're like close to me.
เผ็ดสะใจแฮง
Oh, you, why? You're like close. Whoa. Oh, how is, how? Oh. He's somewhere. Oh, there's more. Oh, how? Oh.
อู้ Spicy.
What? I see him somewhere. Where is him?
Be careful. อู้
Cobweb.
They come to mommy food.
Oh, Mama, I'll try kill them.
Okay.
I'll try kill them with the next.
โอ้
Really? You get around on my table, and then I nearly killed them by the. What? Found this rubbish.
อู้
I'll put this in the outside bin.
เผ็ดจ้ะ
I'll put this outside bin.
Cannot.
Why?
The bin is yucky, don't touch.
I guess I'll just trying to share. Trying to escape.
กับแกล้มหนูหมดก่อนไวน์จ้ะ ยังอยู่สองตอน ไวน์ยังยังอยู่
Ow!
มาจ้ะ มา
So close. I'm gonna go in. Where?
เผ็ด
I'm trying to get the fly.
พ้อกับหนูใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย